ขอต้อนรับสู่เล่าโลกหลุด เรื่องเล่าที่พาคุณหลุดโลกทุกวัน
ถ้าเกิดมาแล้วมีบ้านให้หนึ่งหลัง ก็ว่าเทพดันแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมาปุ๊บ แล้วมีทั้งเมือง มีคนรับใช้จากสี่ทวีป แล้วพ่อสื่อจัดหาเจ้าสาวให้ด้วย แบบนี้มันไม่ใช่โชคแล้วล่ะ มันคือสายเปย์ระดับเทพเลยนะครับ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบหิรันตายักษ์ โลกก็กลับเข้าสู่ความสงบ พระองค์เอนกายนอน เหนือทะเลเกษียณ สีเงิน ที่นิ่งสนิทเหมือนกระจก แล้วทันใดนั้น ดอกบัวทองคำก็ผุดขึ้นจากพระนาภีของพระองค์ กลีบบัวค่อยๆ แย้มออก เผยให้เห็นทารกเพศชายที่มีแสงเรืองรองเปล่งออกมาจากผิวกาย เด็กน้อยคนนั้นไม่ได้ร้องไห้เลยสักนิด แต่กลับเปล่งรัศมีอบอุ่น เหมือนแสงแรกของโลกใหม่ พระนารายณ์จึงอุ้มเด็กแล้วเหาะขึ้นเขาไกรลาศเพื่อถวายแด่พระอิศวร
นี่แหละ คือ โอรสแห่งพระนารายณ์ผู้จะเป็นปฐมกษัตริย์ และจะนำโลกมนุษย์เข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข พระอินทร์ไปสร้างเมืองให้กุมารองค์นี้ เดี๋ยวนี้เลย
พระอินทร์ไม่รอช้า รีบบินลงมายังป่าทวาราวดี ที่นั่นเขาเจอฤาษีสี่ตนกำลังหลับตาบำเพ็ญเพียรอยู่กลางป่าใหญ่
ท่านฤาษีขอรับ ข้าขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อสร้างเมืองให้กุมารแห่งเทพ ขอความเมตตาด้วยนะครับ เมืองดีย่อมเกิดจากความสละ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเถิด ท่านอิน
พระอินทร์ยิ้มกว้าง แล้วสั่งเทวดาทุกหน่วยลุยทันที พระวิษณุกรรมเองก็นำทีมออกแบบเมือง แบบสายฟ้าแลบ ปราสาททอง สวนหยก สระบัวเรืองแสง โรงเรียนวิเศษ ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตา นี่มันไม่ใช่แค่ราชธานีธรรมดา แต่มันคือ Kingdom Delivery แบบ One Day Makeover เลยล่ะครับ เทวดายังไปดึงคนจากสี่ทวีป มาเป็นข้าราชบริพารประจำเมือง มีทั้ง นักรบ ช่างทอง นักปรุงยา ครบทุกแผนก เมืองนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่มันคือระบบนิเวศของสวรรค์ที่ถูกย้ายมาอยู่กลางป่าโลกมนุษย์เลยครับ เมื่อเมืองเสร็จสมบูรณ์ พระอิศวรก็ทำพิธีราชาภิเษกให้กุมาร ประทานนามว่า อโนมาตัน และมอบแหวนวิเศษที่ไม่มีใครในสามโลกจะเอาชนะเขาได้ แต่พระองค์ไม่หยุดแค่นั้น ยังมอบภรรยาให้ด้วย ชื่อนางมณีเกสร นางฟ้าผู้เลอโฉมจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ข้าขอมอบทุกสิ่งแก่เจ้า แหวน วิเศษ เมืองแห่งความรุ่งเรือง และชายาผู้เพียบพร้อม จงปกครอง กรุงศรีอยุธยาทวาราวดี อย่างสง่า งามเถิด อโนมาตัน
และแล้ว อโนมาตันก็ขึ้นครองราชย์ ประชาชนทั้งเมืองโห่ร้องยินดี เทวดา โปรยกลีบมณีจากฟ้า ราชวงศ์แห่งพระนารายณ์ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนั้น ฟังดูเหมือนเทพนิยายใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนในยุคนั้น นี่คือสัญญาณของความหวัง ราชาที่ไม่ได้มาจากศึกแย่งชิง แต่เป็นราชาที่สวรรค์ประทานมา และในอนาคต เขาจะมีทายาทชื่อว่า พระราม แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องยังไม่จบ ในอีกด้านของโลก พวกอสูรก็กำลังสร้างราชวงศ์ของตนเหมือนกัน ไม่ใช่จากพรของฟ้า แต่ด้วยความทะเยอทะยานของตนเอง ราชวงศ์หนึ่งเริ่มต้นแล้ว แต่อีกหนึ่งกำลังจะถือกำเนิด และเมื่อสองราชวงศ์นี้ปะทะกัน โลกมนุษย์จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหลุดไปไกลกว่านี้